สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารคนเดินทางอีกเช่นเคยนะครับ เช้าวันนี้ก็เข้าเซเว่นไปก็เจอเมนูที่น่าสนใจก็คือเมนูสปาเกตตี้เส้นหมึกดำครีมซอสกุ้งเอบิโดะตรา Easy Go นะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 235 กรัม ราคาอยู่ที่ 69 บาทนะครับ ก็เมนูนี้ก็คล้ายๆสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะทุกคน แต่ว่าเส้นสปาเกตตี้ก็จะเป็นเส้นสีดำนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนเลยนะครับ รอบนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ ผมอยู่ที่มจธ.นะครับ ก็มาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 6 เดือนนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้มีขาตั้งเหมือนอยู่ที่บ้านนะฮะ พอดีขาตั้งอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามานะครับ ถ้าเกิดภาพสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ หน้าตาก็ดูน่ากินนะฮะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ ก็มีการใส่น้ำคาโบนาร่าลงไปนะฮะ อารมณ์ก็คล้ายๆกับชีสนะฮะทุกคน เดี๋ยวชิมเส้นดีกว่านะฮะ นี่นะครับ เส้นของเขาก็อร่อยดีมันนะฮะ ชิมน้ำของเขาบ้างนะครับ รอบนี้ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะ ถ้าเกิดมีภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ น้ำเขาก็รสชาติเข้มข้นดีนะฮะ เหมือนชีสเลยนะฮะทุกคน เหมือนมีการผสมชีสด้วยนะฮะ เพื่อนๆดูสิ กุ้งตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะ สปาเกตตี้เส้นหมึกดำครีมซอสกุ้งเอบิโดะราคา 69 บาทตรา Easy Go นะฮะ ก็สามารถไปซื้อทานได้ที่ 7-Eleven นะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ